สามพัน ไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์ให้เสียเงินครับ
อืม
เดี๋ยวพาไปดูรอบครับ <laughs> ครับไม่รู้สึกหนักนะพอดี ครับสบายสบาย สามพันปีศูนย์เจ็ดนะพี่เนาะ
อืม
ครับ
อันไหนรถคันเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ปีศูนย์สี่
ปีศูนย์สี่
เออ
แต่ของมันเร็ว
เออของมันเร็วตัวแรกเลย
ครับอ้าวเจออีกแล้วหวยออกแล้วมั้งวันเนี้ยเอ้าเอ้า <laughs> โห
เยอะแถวบ้านพี่อะเยอะ
เยอะ เนี่ยอันนี้เกียร์สี่
อืม
นี่เกียร์ห้าเนี่ยไปแล้ว
ร้อยแล้ว
ลอยแล้วครับ เนี่ยครับ
รอบเครื่องยังไม่ถึงสองพันดีเลย
<laughs>
ธรรมดาไอ้
ครับ
ถ้าร้อยอะรอบเครื่องอยู่
ครับ
สองพันห้า
ครับ ครับ รอบสองพันได้ร้อยยี่เป๊ะเลย
อืม
เป๊ะเลยครับเนี่ย
อืม
รอบสองพันนิดๆก็ได้ร้อยสาม โอ้โห
อืม
โอเคนะพี่เนาะ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยตอนนี้
ครับ <laughs>
โอ้ไป